7 ปีมันถึงจะเริ่มออกฝัก แล้วจากเป็นฝักขึ้นมาแบบนี้นะ
ครับ
จากเป็นฝักแบบนี้ต้องรออีก1 ปีถึงจะสุก
ใช้เวลาในการสุก
1 ปี
1 ปี 7 ปีออกใช้เวลาในการสุกอีก1 ปีเดี๋ยวถ้าผมจะซื้อมอนสเตอร่าไปแล้วผมอยากจะทำให้ออกฝักมีวิธีการไหมครับ
มีวิธีครับมีวิธี
ลุงวัดสอนเลยไหม
ได้ครับได้ได้
โหสดชื่นจริงๆวันนี้สดชื่นครับตอนนี้สวัสดีครับลุงวัดอยู่กับเจ้าของสวนตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรครับ
ครับผม เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์เขาค้อ
ระวังมันลื่น
<laughs> วันนี้ผมขับมาเขาค้อนะครับมาหาซื้อต้นไม้ไปปลูกบนเกาะผลไม้แปลกให้ลุงวัดเลย 1,000 เดี๋ยวเราค่อยไปอุดหนุนเขาเรียกว่าต้นไม้กันต่อ
ครับผมครับผม
1 ฝักขอให้ขายดีนะครับมากินยังไงเอาเลย
ครับ โอเคถ้าวิธีการกินก็คือเราต้อง
คือเราตัดมาก่อน
เราต้องเก็บอย่างนี้นะ
เก็บอย่างนี้
เราพร้อมจะเก็บได้ตอนไหนสังเกตคือ
มาดูสังเกต
เขาจะเริ่มแยะตาเขาจะเริ่มห่างสีอย่างนี้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวคือที่เรากินอ่ะเราไม่ได้กินตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยอารมณ์แบบ เขาเรียกอะไรอะคุณตากล้อง